สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านครับสวัสดีแมวบองโอนกับครบเคนียบัตรหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ พอดีพี่สาวพี่น้องพี่สาวอัน พาน้องอรวรรณนี่ สิไปส่งขึ้นเครื่องมื้อนี้นะครับผมทุ่มครึ่งที่สนามบินอินชอนนะครับเนาะก็แวะมาพักอยู่นี่นะครับแล้วก็มากินข้าวแลงข้าวเช้านำกันหนุ่มสุรินทร์ก็ดีใจพี่น้องได้มีคนไทยมาเยี่ยมมายามมากินข้าวแซ่บๆนำกันเนาะครับก็มากินข้าวแลงอยู่นี่ เอ่อหนุ่มสุรินทร์สิเว้า จักนิดจักหน่อยนะครับเนาะพอดีได้นั่งคุยกับน้องเพิ่นน้องเพิ่นบ่สบายพี่น้อง มาทำงาน ทำงานอยู่โรงงานเนาะครับแล้วก็บ่สบาย แต่ โชคดีมากๆเลยเฒ่าแก่ใจดีพี่น้องเฒ่าแก่ใจดีมากๆเลย รักษาให้ทุกบาททุกสตางค์พี่น้อง เป็นเงินมหาศาลนะครับบ่มีเงินจ่ายแน่นอน เงินรักษาเกือบร้อยล้านนะพี่น้องร้อยล้านวอนนะตกเป็นเงินไทยก็สองล้านกว่าแต่ว่าก็ทางโรงพยาบาลเพิ่นก็ลดให้อยู่เนาะ แต่ก็ยังแพงมากๆนะครับเฒ่าแก่ใจดีมากถือว่าเป็นบุญนะครับ เพราะน้องเขาบ่รู้สติอีหยังเลยหาหกมือจังฟื้นนะครับ แบบทางโรงงานนี่คิดว่าตายเราบอกง่ายๆซะไปเสื้อผ้าเอาไปทิ่มมันบ่ที คิดว่าตายนะพี่น้อง แต่ว่าเฒ่าแก่นี่ใจดีมากๆโอ้สุดยอดนะครับ แล้วก็จ่ายค่ารักษาโรงพยาบาลให้เมิดพี่น้องแล้วก็เพื่อนๆร่วมงานเราบอกว่ามีแต่คนดีๆน่ารักทุกคนเลยส่งค่ารถค่าล่าค่าขนมให้นะครับผม หนุ่มสุรินทร์เองก็ แม่บ้านก็ให้ค่าขนมให้ลูกเนาะครับเนาะแล้วก็เสื้อผ้า สวยๆซื้อมาใหม่ๆทั้งกางเกงทั้งเสื้อก็ให้เราไปใส่ เพื่อสิได้ใส่เนาะครับเนาะ พอดีเลยใส่เดียวกันกับแม่บ้านนะครับผม ก็มากินข้าวแลงเขานี่แหละพี่น้องมากินข้าวแลงแล้วก็ ข้าวเช้าแล้วก็เดินทางนะครับ หนุ่มสุรินทร์ก็อวยพรน้องเขาไปแล้วล่ะครับบอกให้เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง สมหวังทุกอย่างเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผม ครับก็สิ มาลงคลิปให้พี่น้องชม กินข้าวแลงข้าวเช้านะครับผม ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจช่องเล็กๆหนุ่มสุรินทร์ Channel นำนะครับผม พบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
มาที่ไรนะมาทุกที <laughs> ไม่เคยผิดหวัง
อ้าวเบียร์แก้วคือบอกเขามาเลยนะ
สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับสวัสดีแม่เอาบองโปโอนกบกรบเคนียบัตร
ไปแล้ว
มาเด้อกินข้าวแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้มีสาวๆมานั่งกินข้าวนำพี่น้อง
อืม
มาสุดแซ่บ
มามาครับผม
ขนาดเลย
นี่ครับ มีสาวๆมานั่งกินข้าวนำพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับผม
มาเด้อจ้า
สามนั่นสาวเป็นเป็นยังไง
กินข้าวแซ่บๆน้ำกันค่ะ
จ้านี่มามามา
สาว สวยไม่ต่างสาวสวยไม่ต่าง
<laughs> มีแต่สาวสวยๆครับผม มีแต่สาวสวยๆมานั่งกินข้าวน้ำสุรินทร์หนุ่มสุรินทร์ครับวันนี้ลิ้นรั่วเลยนะครับผม
โอ้ยแซ่บขนาดซุปบักเขือ
เจอไปสองโบกพี่น้องมามาจวดจวดน้ำกันครับผม
มามาพี่
หาเกี่ยวเข้ามา
อืม อืมนั่นแหละพี่เอามาตั้งถ่ายรูปเมื่อกี้
เสียบๆน้ำกันครับผม
อร่อยมาก
อืม
มามาครับ
เฮ็ดจังไดก็สิมึง
โอ้ยอร่อยพี่อร่อย
อร่อยอร่อย
เฮ็ดแบบบอกอย่างพอ
จริงๆอร่อยแบบสุดๆเลย
มีอัน
อืม
ปีกไก่พี่น้อง ซุปบักเขือครับผม
ซุปมะเขือแซ่บขนาด
แล้วก็ย่ำครับผมผักแซ่บๆครับผม
อ๋อ
ทุบมะเขือยาว
ซุปมะเขือยาวไม่ได้กินนานแล้วอร่อยมาก
เมื่อนี้ <laughs> นี่ มี สาวๆมาแจมน้ำครับวันนี้มาเยี่ยมมาเยือน มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
เอาเลยพี่
พอดีหนุ่มสุรินทร์ก็
เลือดไปจับปากมันยิ่งยิ่งลอกยิ่ง
กินเขาแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะได้
แห้ง
แม่
จวดอย่างเดียวพี่น้องเสียนางในว่องแล้วครับผม
อร่อยจวด
แล้วใครไปตัดผมให้
หนูตัดเอง
<laughs> มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ก็แก่มา
แซ่บๆน้ำกันครับผม
อืม
ตอบแบบไหน
ถามว่า ฮะ
ตอบแบบไหน
สุดๆเลย
ก็
คุณอรวรรณกินหลายๆกินหลายๆ
หนู หนูจะทำได้สองอย่างคือรัดผมแล้วก็ตัด
มามาจ้า แซ่บ
อ๋อ
หรือไม่นะก็หนู
ขนาดเลย
นั่นมาครับผมมามา
เวลาหนูสระผมแล้วลงก็ตัดตัดตัดเลย เวลานั่งก็มาส่องกระจกเล่นเอา
อืม
เงียเพ่นนี่บ่เขากล้องเงียเพ่นไปนั่งคุณเลยเขากล้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกัน
อ๋อ
หนูชอบ
ไม่ได้กินโดนแล้ว
มันอากาศมันร้อนก็เลยอยากตัดสั้นๆไงพี่หนูใจจริงหนูอยากเปิดหูไป
อืม อืม
ชวนเจไปเจก็ไม่พาไปท่ากี่หนูก็เลยตัดเองเลย
อืม
ไม่ได้กินนานแล้วอร่อยมากเลย
พี่หยางก็นั่งที่ไหนนั่งหันละ
มามาพี่
บอกให้ไปเขากล้องก็บอกเขาเลยพี่น้องเลย
อืมเมีย
อายกล้องว่าดิแม่
เมียไอ้กล้องบอกมานี่มามานั่งใกล้ๆพี่เลย
ค่ะพี่น้องปองไปสุดๆทุกคนจ้า
สาว สาวพนมไพรอายกล้องพี่น้องเลย มื้อนี้
อร่อยมาก
มื้อนี้หนุ่มสุรินทร์สายจวดได้พี่น้องกินข้าวพอดีขอโทษขออภัยอิ่มข้าวแล้วนะครับผมก็จะได้จวดในวงเพิ่นกับแก้มเยอะแยะมากมาย
อร่อยมากเลย อร่อยมาก
ต้องพาต้องเจ้าเอาไป
ปลาซุปมะเขือยาว <laughs> แต่ ไม่ใช่มะเขือเปราะนะมะเขือยาว
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
กินหลายๆครับผมกินหลายๆแซ่บๆ
แซ่บหิวมากเลย
ก็แล้วว่า
อืม
แนวนี้ก็ไปใช้ก็หาอยู่
เอามาไอ้นี่ไงไก่ไง
ที่เวียดนาม
กินกับแก้มพี่กินกับแก้ม
ครับผมมาจวดจวดจวดพี่น้อง
มาจวดจวดป้า
นะ
คอยว่าแซ่บ
ยังว่าแซ่ บ
ใส่น้ำแข็งละลายเลยจืดห้มดเลย
โอ วันนี้ส้นแก้วกับพี่สาวครับผมจวดจวด
มาทีไรเมามอมทุกที
อืม
มีแต่แน่แซ่บๆด้วยพี่น้องเด้อซุปบักเขือปีกไก่นี่ครับอบ สีสันสวยงามพี่น้อง ย่ำแซ่บๆนะครับผัก หลายอย่างทีเดียวเลย
อืมข้าวเหนียว
แตง
แตงกวา
หน่อไม้บ่เลย
อืมหน่อไม้
หน่อไม้พี่น้อง
หน่อไม้ลวก
หน่อไม้ลวก
มันจะไปเก็บเอาผักข้างล่างมา
อืมผักสลัดข้างล่างบ่ได้เอามานะครับแต่อันนี้ก็สุดยอดเลยละ
ปลูก ปลูกอะไรมั่ง ปลูกผักอะไรมั่งคะ
ข้างล่างมี
อืม
สลัดพี่พริกพริกเพิ่งมาปลูกพริกเพิ่งมาปลูก
อืม
ผมไปปลูกบักอือไว้อยู่
อืม
พี่ธรรมะเอาเลย
อ่า
เป็นร้อยๆต้นคนนะ
บะเอือดแบบไหนบะ
ฟักทอง
ฟักทองอ่ะ
ครับฟักทอง
อืมลูกเล็กๆมันๆอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ทราบว่าลูกมันจะใหญ่หรือเล็ก แต่ได้ได้พันธุ์มาจากไม่ใหญ่ไง
อืม
อาจจะเห็นตะเกียวหนุ่มสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เข้าไปแจมแต่ว่าก็แจมกับแกมน้ำครับผม มามาเสียบๆน้ำกันพี่น้อง
กินมือเลยก็ได้พี่ อันใดมันแซ่บๆเอาเลย
จับเลยครับจับเลยผมนี่อิ่มแล้ว
จับจิ้มเลยอะ
อืม
ตามสบายเลย ฟังเสเลยนะฮะหนึ่งผลงานเพลง จากไอ้หนุ่มหน้ามนคนสุรินทร์นะครับผม
เนาะอร่อยมากเลยเนี่ย
มาเสียบๆน้ำกันพี่น้อง
เผาไงเอาเผา
ไม่เผ็ด ไม่ต้องเผ็ด พริกเผ็ด
อ่ะเอาเอาหอดบ่ทั้งคุณ กินหลายๆครับผม
มีทั้งของหวานของคาวของ ของหมักของยำ
โอ้ เออพี่น้อง
คือว่าเอาเขา
อันลืมประชาสัมพันธ์นะครับบักม่วงพี่น้องบัก
มากินเขาเลย
เอาตัวเองก็ยังไม่ได้กินข้าว
ม่วงหน่วยละหมื่นนะพี่น้อง
ลองนั่งกินข้าวแล้ว
อันนี้พี่สาวคนซื้อมาฝาก
เห็นไหม
หน่วยละหมื่นนี่ตก
อ่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบบาทอะพี่น้อง
ทำหน่วยขวดน้ำ
ซ้ำหน่วยอันบักฮุงหน่อยสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับผมสวัสดีแม่เอาบองโอนกุบกรุบเนียบัตร
จ้า
มาครับผมกินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้องวันนี้
แซ่บแซ่บ
วันนี้พี่สาวถึงมาส่งน้องอรวรรณครับผมกับเมืองไทยเฮาเนาะเดี๋ยวคอยเดินทางปลอดภัยครับผม กลับหอดเมืองไทยแล้วก็หยิบจับอีหยังก็ขอให้สำเร็จ ดังปองนะครับเนาะเฮ็ดอีหยังก็ขอให้เจริญก้าวหน้าเฮงๆรวยๆ เดินทางปลอดภัยนะครับมากินข้าวเช้ากันพี่น้องบ่เว้าหลายแล้ว มาครับแซ่บๆมื้อนี้ก็บ่มีหยังได้
แจ่วบองไหมเนี่ย
ปีกไก่เจียวบองคือเก่าแล้วครับกับอันซุปบะเขือที่เหลือเมื่อคืนแล้วก็ทอดไข่ครับผม แต่ว่าที่เด็ดนี่พี่น้องใส่กรอกอีสานนี่หากินยากมากนี่แหละครับผม
อืม
มาแซ่บๆน้ำกันครับผักนี่ครับผม มาแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้องมาครับจวดเลยเนาะบ่เว้าหลาย
อยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เจียวบองแซ่บๆครับพี่น้อง
เดี๋ยวบอกไปทอด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคือกลางเขาบดกลางใส่บ่มันก็จะ
แม่ตะไคร้
ยำข้อกลางโยม
ตะไคร้
เอาอย่าเพิ่งกลับมาใช่ไหม
อืมอัน
เอามีไผเอาข้าวเหนียวบ่ครับ
พ่อไหนทานละ
ข้าวเหนียวก็มีเลย เหนียวก็มีพี่น้องครับ
ข้าวกลาง
เข้ามาเลย
เอาขอกำลังอยู่แล้ว
อย่าเพ่นเราอย่างกล่อง กล่องมันสิกัดเอาเลยเจ้า พี่น้องใส่กรอกแซ่บ อืมขออนุญาตใส่มือเลยนะพี่น้องเด้อ
ด่างมาใส่มือ
มันยังแซ่บ อืมบริกินโดนเตือนหรือใส่กรอก
กินเยอะ
กินได้ไร อืม ไก่พี่น้องแซ่บ นะครับพี่น้องมากินข้าวเช้าด้วยกันแซ่บๆด้วยกัน อืมแซ่บหลายพี่น้อง
ใส่กรอกมันเปรี้ยวป่ะ
เปรี้ยวนิดๆแซ่บอยู่เปรี้ยวหนึ่งละโอ้เปรี้ยวหนึ่งแซ่บ
อืม ลืมซื้อเคียงแม่กินตับ
ใส่ซิมซุปบักเขือบ้างนะ เมื่อคืนพอได้กินก็เพิ่น อิ่มก่อน
ขึ้นจงกระถิ่นแซ่บเลยนะ
รู้สึกว่ากล่องเอียงๆจักหน่อย
อืมมันเป็นยังไง อืมหน่อไม้ ปลาหน่อไม้ฝรั่งอร่อยหน่อย
แล้วไม่กินบ่เนี่ย
หน่อไม้เกาหลีด้วยเกาหลี
เราไม่เกาหลีก่อนเนี่ย
อืม
หน่อไม้เกาหลีมันบ่แซ่บมันเหลียนมันเฟียน
พี่ควายเพนเป็นโรคอะไร
ไม่ได้ดูไปนั่ง
ไปเบิ่งก่อน
ดูเฉยๆไปดูคนกินข้าวกัน
อืม
ช่วงอันลาออกจากงานโรงงานไปหายายเพ่นแบกต้นไม้ไปสอบหนึ่ง
อืม
โอ้ขึ้นพักขึ้นแน่ต้นไม้เกาหลี
มีแต่เขาเนาะ
ครับ ในถนนใหญ่ๆก็ขึ้นผมก็ยังงงเอ๊ะไอ้กอไผ่อยู่ตั้งคุณนะนอมันคือมาขึ้นเออผมงงเลยว่าเอ๊ะมันคือเป็นจังซั่น
นอนคือเมื่อคืนเลย
มันคือบ้านเฮาว่าเฮาบ่เห็นเป็นจังซี่งงเมื่อแต่พ่อพี่น้องเลย หน่อไม้อยู่บักไก่นอมันขึ้นอยู่ถนน ย่างหักเอาหักเอา
รากมันมาขึ้นตรงถนน
อาจจะใช่นะพี่น้องอาจจะก็ทำทำถนนแบบ ผ่านทีนี้มัน รากมันยังอยู่ มันจะพบแต่พอโอ้ แต่ว่ากบเกาหลีมันคือไงครับ โตแบบอู้เขาจับได้
เราบ่จะมึงกำลังเขียดนั่นตัวห้าวยังเขียด้ซ้ำกบหน่อยบานห้าว
อู เออ
กุ้งก็คือกัน
พี่น้องไอ้เขียดเขียด
กุ้งอันนั้นนะ
กุ้งฝอยเนาะ
เกาหลีนี่ซ้ำกบบ้านเฮาอะ แต่ว่ากบบ้านเขานี่ใหญ่แฮง
กุ้งฝอย
แต่หนุ่มสุรินทร์บ่เคยกินดอก เฮ็ดแต่หมูไปเฮ็ดกินบ่ได้กินกับเขาไปเฮ็ดงานเขากะเด้อ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ Channel ด้วยนะครับ